สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกๆปีนะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอเนาะ วันนี้ก็มา update ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็บอกไว้ในทุกๆคลิปนะคะว่าคลิปของเราเป็นแบบ timeless แล้วก็เป็นการอ่านแบบสุ่มนะคะ เราไม่ได้เจาะจง ว่ามาเปิดดูดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดใดๆนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอรับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ตรงใจมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ มาดูวันนี้เขามีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณนะ รู้สึกอะไรยังไงบ้างนะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น <coughs> เส้นทางความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะไม่ได้มีใครมาแทนที่ได้อีกเลยนะ เขารู้สึกเหมือนขาดอะไรไปในชีวิตนะ เวลาที่ขาดคุณ เขาก็เจ็บคุณก็เจ็บนะคะ เจ็บกันทั้งสองคน อยากจะแก้ไขข้อผิดพลาดเนี่ย อยากจะแก้ไขทำให้มันถูกต้อง คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันนะ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากมายนะคะ กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขาอะอยากให้คุณเป็นคนที่อยู่ในอนาคตของเขา เพราะว่ามีเรื่องที่ไม่ได้พูดความจริงกันนั่นแหละนะคะ มีเรื่องที่โกหกกันนี่แหละ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องแยกกัน เขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะ เขาควรจะแสดงออกอะไรที่มันดีกว่านี้ ถ้าเขา action อะไรตอนนี้มันจะสายไปไหม แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะติดต่อมาหาคุณนะ อืม เขาอยากจะให้คุณเนี่ยรักเขาในแบบที่เขาเป็น เขายัง สับสนนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย คือมันคืออะไรยังไง ตอนนี้เขาต้องการเวลานะคะ ขอเวลาอยู่คนเดียวก่อนนะ ความรักของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เขาอยากขอพื้นที่นะคะ อย่าเพิ่งกดดันเขานะตอนนี้ เขารู้นะคะว่าคุณน่ะคู่ควรกับสิ่งที่เขาให้คุณอยู่ณตอนนี้ น่าจะได้รับอะไรที่มันดีกว่าที่เขาให้คุณอยู่ณตอนนี้นะ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะตอนนี้นะ แล้วตัวเขาเองอ่ะยังต้องเรียนรู้การรักตัวเองอยู่เลยนะ เขาอยากจะอยู่กับคุณนะคะ อยู่ใกล้ๆคุณนะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมอีกแล้ว เนี่ย ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมเปิดใจ ไม่พร้อมติดต่อ ไม่พร้อมออกมาจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง แต่เขาก็รักคุณเกินกว่าที่เขาจะปล่อยให้คุณไปนะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณ เขารักที่เขาได้เป็นตัวของเขาเองเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะ เขาไม่ได้เป็นคนที่เชื่อใจใครง่ายๆนะคะ แต่กับคุณแล้วเขารู้สึกเชื่อใจ รู้สึกปลอดภัยที่ได้คุยด้วยนะ เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่ แต่พอมาเจอคุณแล้วเนี่ยทำให้เขาเชื่อนะคะ ว่าเนื้อคู่มีจริง ขอบคุณนะที่สอนให้เขาได้รู้จักยินดีกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอบคุณที่คุณอดทนอยู่กับเขา เวลาที่คุณแตะต้องตัวเขาเนี่ยมันทำให้เขาตื่นเต้นปั่นป่วนไปหมดเลย เวลาที่เขาเศร้าแล้วพอได้มองดูรูปคุณมันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมากเลยนะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีอะไรที่แตกต่างกันแต่เขาก็รู้สึกถึงความผูกพันนะ ตั้งแต่เขาได้เจอคุณเนี่ยมันก็เหมือนทำให้เขาเนี่ยมี energy เนาะ มีแรงผลักดันที่ทำให้เขาไปถึงเป้าหมายของเขาได้ เขานอนไม่หลับนะ เขาคิดถึงแต่อนาคตของคุณกับเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะ No No เรื่องอะไร อ๋อ แต่ตอนนี้เขาขอพื้นที่หน่อย เขากลัว เขาไม่กล้า ให้เขามีคุณได้ไหม เนี่ย ให้เขาได้กอดคุณ ให้เขาได้มีคุณได้ไหม คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขานะ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคุณนะ แต่ก็หลงใหลในรูปร่างของคุณมากเลย เขาเป็นฮีโร่ของคุณได้นะ จริงหรือเปล่า ทำตัวเองให้พร้อมก่อนเนาะ พวกเขารอคุณอยู่นะ พวกเขานี่คือใคร เธอไม่ผิด ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนเธอ คุณคือคนเดียวในใจ ผิดที่ผิดเวลา ยอมเสี่ยง ไม่กล้าติดต่อ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ดูแลตัวเองดีๆ อย่ากอด ขอเป็นเพื่อนใจได้ไหม ผิดไปแล้ว แต่งงานกันนะ อย่าไปจากฉัน เธอเป็นเหมือนดวงดาว เชื่อใจกันบ้าง จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเธอ มาดูแล้วเข้าซิ วันนี้สับสนมากมาย มีแต่ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม แล้วก็มาชวนแต่งงาน นี้บอก อืม มันเป็นทางเลือกนะคะ มันเป็นการตัดสินใจของคุณนะ many option นะคะ ต้องได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เออ แต่ก็จะได้รับความชัดเจนความจริงจะเปิดเผยนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณมากขึ้นแหละ แต่ว่าอยู่ที่การตัดสินใจของคุณว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังคิดถึงเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ คิดวนซ้ำไปซ้ำมานะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้แหละนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวัน วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ